ในตอนเช้าของวันจันทร์ที่แสนวุ่นวายที่ประเทศเจแปนแดนปลาดิบณสถานีรถไฟมีพระเอกหนุ่มของเราหน้าตาสุดธรรมดาธรรมดาดาดเดือนทั่วไปเขาก็อยู่ในวัยทำงานแล้วล่ะ ซึ่งในตอนเช้าวันนี้เองเขาก็เตรียมตัวมาทำงานตามปกติของเขาแล้วแหละดูว่าเขาจะนัดกับน้องคนหนึ่งเอาไว้นะน้องคนนั้นก็ส่ง message มาเลยตอนเช้าซึ่งในข้อความก็มีอยู่ว่าน้องได้ขึ้นมารอที่รถไฟขบวนแรกแล้วล่ะรอทางไอ้เจ้าพระเอกของเรา ส่วนทางด้านไอ้เจ้าพระเอกหลังจากที่ขึ้นมาบนรถไฟมันก็มองเห็นน้องตั้งแต่ไกลแล้วล่ะกำลังจะเดินไปหาแต่ทว่าก็มีตาลุงคนหนึ่งนะมาชนทางด้านพระเอกเราเนี่ยกระเด็นไปหาน้องเลยน้องก็รับเอาไว้ ด้วยซาลาเปาของน้องไอ้จังไม่เป็นไรนะไอ้จัง เอ้ย <laughs> เหี้ยอะไรเดี๋ยวโอ้ยไม่ใช่พระเอกเรานี่แบบอุ้ยไอ้จังไม่เป็นไรนะจ๊ะไอ้จังไอ้น้องไอ้จังก็แบบโอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ซาลาเปาของน้องเนี่ยมันเด้งดึงมันรับเอาไว้น้องไม่เป็นไรเลยเฮ้ยทำไมไม่เป็นกูวะไอ้เหี้ย <laughs> เป็นกูนี่สุดยอดแน่ <laughs> ไม่ใช่ น้องบอกน้องไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องไม่เป็นไรจริงๆคงจะเป็นแล้วล่ะมั้งเออไม่ใช่น้องก็ไม่ได้มีอะไรนะทักทายพระเอกเราตอนเช้าตามปกติดูเหมือนว่าทางด้านพระเอกเราจะเป็นรุ่นพี่ของน้องนะไม่รู้ว่าน้องนั้นเป็นวัยทำงานหรือวัยมหาลัยแล้วอันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ตัดภาพมาที่ทางพระเอกเราหลังลงมาจากสถานีรถไฟเขาก็มายืนเครียดอารมณ์ประมาณว่าวันเสาร์อาทิตย์มันช่างหมดไวเหลือเกินวันนี้ก็วันจันทร์และต้องมาทำงานเหมือนกับขี้ข้าเขาอีกแล้ว <laughs> มาทำงานเหมือนกับขี้ข้าเขาเหมือนกับพวกมึงที่ไม่อยากไปโรงเรียนนั่นแหละวันเสาร์อาทิตย์แม่ง ไวชิบหายพรุ่งนี้วันจันทร์ไอ้เหี้ยกูนี่อยากจะตายเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นแหละพระเอกเราก็เหมือนกันนะวันนี้วันจันทร์มันก็ไม่อยากจะทำงานหรอกแต่ว่ามันจำเป็นนะเพื่อปากท้องก็ต้องมาทำงานทุกวันนั่นแหละเป็นขี้ข้าให้เขาด่าเมื่อ2-3 วันก่อนพระเอกเราก็โดนหัวหน้าดุมาเพราะว่าทำงานผิดพลาดโอ้ยนี่มึงส่งงานเหี้ยอะไรมาให้กูเนี่ยรู้จักไหมว่ามันไม่ผ่านมึงก็ไปทำใหม่ไปไอหัวหน้าตาแก่นี้มันก็โยนแฟ้มเอกสารใส่หน้าพระเอกเราเลยนะเนี่ยแหละวัยทำงานมันเป็นอย่างนี้ทุกคนทำถูกใจเขาก็เชิดชูทำไม่ถูกใจเขาก็ด่ามึงเยี่ยงหมูเยี่ยงหมาเนี่ยแหละวัยทำงานใครบอกทำงานมันสนุกมันง่ายกูว่ามึงนั่งเรียนดีกว่ามึงไม่ต้องออกมาทำงานหรอกไอ้เหี้ยใช้เงินพ่อเงินแม่มึงไปก่อน <laughs> มึงอย่าเพิ่งมาทำงานเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยมันมีแบบนี้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแค่ในวงการอนิเมะนะมันเป็นแบบ โลกความเป็นจริงมันก็แบบนี้นี่แหละมันโหดร้ายกับทุกคน ใครที่กำลังคิดจะออกโรงเรียนมาทำงานเนี่ยก็ขอเตือนเลยว่าอย่าอย่าอย่ามึงเรียนต่อเนี่ยมันดีแล้ว <laughs> กลัวเลยอย่าเลยอย่าอย่าซึ่งพระเอกเราก็เครียดหนักจนอยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายนู่นแหละ มันกดดันมากนะการทำงานแบบนี้นะทำไม่ถูกใจเขาก็ด่าแต่ก็เอาเถอะเขาก็ตัดสินใจได้ว่าจะอยู่ต่อแต่มันก็เป็นแค่ความคิดนั่นแหละนะ ตัดภาพมาตอนเลิกงานพระเอกเราก็จะนั่งรถไฟกลับแล้วนะแต่ทว่าในจังหวะนั้นน้องไอจังวิ่งมาจากไหนไม่รู้น้องรีบสับตีนแตกวิ่งลงบันไดมาเลยนะโอ้แม่เจ้านั่นก็ตูมเลยเหี้ยนั่นเมลอนใช่ไหม <laughs> กูหันไปหาตากล้องเลยเอาตากล้องมึงเอาไป500,000เว้ยแบ่งๆกันคนละ500,000เอ้ยมึงไปจ้าง10 เท่าเลยเพื่อน <laughs> ตามใจได้ดีมาก น้องรีบวิ่งลงมาไม่ดูตาม้าตาเรือน้องก็สลุดบันไดล้ม ด้วยแรงโน้มถ่วงปุ๊บสปิ๊บมันก็เบียดตัวของน้องเอาเมลอนอันสุดใหญ่เบิ่มมาเบียดหน้าพระเอกเราเต็มๆอุบับ พระเอกเราก็เข้าโรงพยาบาลไปเฮ้ยพระเอกเราเข้าโรงพยาบาลเพราะโดนเมลอนทับไอ้เหี้ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอ น้องก็มาขอโทษใหญ่เลยนะโอ้ยขอโทษค่ะรุ่นพี่ขอโทษเหี้ยเอ้ยทับกู50 ทียังได้ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ และหลังจากเหตุการณ์อีเวนต์หนุ่มเบียดจนพระเอกเราเข้าโรงพยาบาลก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้สนิทกันขึ้น ในทุกๆอาทิตย์พระเอกเราก็จะมาเป็นบอดี้การ์ดปกป้องน้องจากพวกตะลุงโรคจิตตะลุงแบบนอนๆใหญ่ๆเออจะไม่ใช่ปกป้องตะลุงโรคจิตที่แบบแอบชอบมอง แต่เนื้อต้องตัวเล็กๆน้อยๆน้องก็เป็นคนน่ารักนี่น้องก็ใหญ่ด้วยเหี้ยเป็นกูก็ เอาไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่ น้องก็ว่าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะรุ่นพี่จ๋า พระเอกเราก็มองแล้ว เหมือนเดิมเลย พระเอกเราลูบปากแล้ว เหมือนเดิมครับ <laughs> น้องก็มองนะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหี้ยอะไรก็ไม่เข้าใจพระเอกเราก็มองแล้ว อีนี่ก็ใช้ได้นะหน้าตาก็ดีหุ่นก็เพรียวนุ่มก็ตุ้มด้วย น่ารักดีเขาก็น่ารักดีนะเอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ย <laughs> โดยในเช้าวันเองทั้งสองคนก็ดูเหมือนว่าจะมี plan นัดเที่ยวกันในทุกๆวันอาทิตย์เพกเราก็จะมาเป็นบอดี้การ์ดพร้อมกับเที่ยวไปด้วย น้องก็เริ่มออนแล้วนะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะรุ่นพี่คะมันใกล้จะถึงแล้วนะไอ้เอ๋รุ่นพี่เป็นอะไรไปนะคะ ดูไม่ร่าเริงเลยเนาะรุ่นพี่ทำสีหน้าแบบเนี้ยก็พลอยทำให้น้องไม่รู้สึกดีไปด้วยนะ เอ้ยน้องเริ่มเปิดอติออนแล้วนะ มันก็พอจะมีวิธีที่ทำให้รุ่นพี่เนี่ยร่าเริงอยู่นะคะ เอ้ยอยากรู้ไหมว่ารุ่นพี่ทำอะไรเอ๊ะ <laughs> น้องก็เริ่มเปิดอติหยิบของวิเศษโดเรมอนของน้องขึ้นมา เป็นกระดุมเสื้อมิดหนึ่ง เอาให้รุ่นพี่ เอานี่ค่ะรุ่นพี่ นี่กระดุมเสื้อของน้องนะ มันก็แบบตอนใส่อยู่ที่บ้านนะมันใหญ่เกินไป มันก็แบบปริจนกระดุมเสื้อมันแบบมันพรวพรวออกมาเลย เอ๊ะใหญ่เกินไปนี่มันใหญ่เกินเปล่าไอ้เหี้ยรุ่นพี่ก็เอากระดุมเสื้อนี้ไปนะ เอาไว้แบบแอบหน่อยนะแบบจะชักใช้ <laughs> ใช่น้องทำให้น้องรุ่นพี่ร่าเริงแล้ว ตอนนี้หำก็ร่าเริงเรื่องทำไมใช่ เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเพื่อนมึงจังไรชิบหาย หลังจากถึงสถานีรถไฟน้องก็โบกมือ bye bye แล้ว ไปแล้วนะคะรุ่นพี่คะพอหอมปากหอมคอกันนะ ในเช้าวันถัดมา โอ้แม่เจ้านี่ตากล้องมึงเอาไป500,000เลยเพื่อนกูให้มึงเลยมึงถ่ายแบบนี้กูให้มึง500,000เลยเพื่อน <laughs> มึงเอาไปปันเออมันไปแบ่งกันกับผู้กำกับนะผู้กำกับให้100,000กูให้มึง500,000เลยเพื่อนคูณ10เข้าไปอีกเท่าไหร่เป็นล้าน5 ล้านเฮีย <laughs> เฮ้ยเอาไปเลยเพื่อน ทุบโต๊ะให้เลย มึงเอาไปเลยเพื่อน5 ล้านเพื่อน <laughs> ถูกใจมากแม่กูถูกใจตากล้องคนนี้จริงๆแน่กูจ้างเลยเพื่อนกูจ้าง50 เท่าเพื่อน <laughs> มึงถ่ายอย่างนี้กูให้มึง50 เท่า ณที่ทำงานโต๊ะประชุมของทางพระเอกเรา คุณน้องเลขาก็เอกสารมาส่งให้กับทางพระเอกเรา พระเอกเรานี่นั่งเครียดนั่งกุมขมับเลยนะ โอ้โห หัวหน้าพ่อมึงตายสั่งงานกูเยอะจิบหาย <laughs> เฮ้ยมึงสั่งเยอะจิบหายเฮ้ย เงินเดือนกู 2,000 หยวนพ่อมึงตายสั่งงานกู50 ล้าน <laughs> น้องเห็นทางพระเอกเราเศร้าๆซึมๆวันนี้ก็เลยถามไปด้วยความเป็นห่วง นี่รุ่นพี่คะมึงนอนบ้างหรือเปล่าขอบตามึงดำหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงนอนบ้างหรือเปล่าเนี่ยขอบตามึงจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยเฮียเอ้ยให้กูนอนได้ไงหัวหน้าบอกให้กูแก้งานตั้งแต่ต้นอาทิตย์จนถึงปลายอาทิตย์เนี่ย กูยังแก้ไม่เสร็จเลยเฮีย <laughs> แก้เท่าไหร่หัวหน้าบอกไม่ผ่านไม่ผ่าน no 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 ไม่ผ่านพ่อมึงไง <laughs> เฮ้ยรอหัวหน้าแม่งสั่งงานกูยากจิบหายแม่ง จ้างกูมา2,000ไม่ให้กูทำงาน50 ล้าน <laughs> ไปกูลาออกแม่งแล้ว มันก็ตอบน้องไปว่าอ๋อชินแล้วล่ะครับกับที่หัวหน้าแม่งแกล้งกูทุกวัน <laughs> จ้างกูมา2,000นี่กูทำงาน50 ล้านพ่อมึงตาย <laughs> น้องเห็นพระเอกนั่งซึมเศร้าเหงาหงอยหมาไม่แดกน้องก็ว่าจะช่วยนะไหนไหนคะตรงไหนยังไม่เสร็จคะเนี่ยนะนะนะอยู่ตรงไหนนะเนี่ยนะมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยนะอ๋ออยู่ตรงไหนนะ อ๋อ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะรุ่นพี่คะยังมีตัวฉันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะคะ เอ้ย <laughs> เฮ้ยมึงจะทำเสียงเหี้ยทำไมพระเอกกูนี่นั่งกุมขมับแล้วกูเจอเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย <laughs> พระเอกเราก็กำลังจะลุกเนาะเผลอทำเอกสารตกหกลงไปน้องก็แบบรีบเลยนะรีบลงไปเก็บเลย มันก็แบบ โอ้แม่เจ้านั้นข้างละ50 โลนั่นนะเพื่อน <laughs> ตากล้องมึงถ่ายได้ดีมากเพื่อนตากล้องคุณถ่ายได้ดีมาก มารับเงินทิปด่วนเลยที่ห้องประชุมพี่ ณที่ห้องประชุมของบริษัทเพลงเราก็ present งานตามปกติตามแบบแผนของเขา ลูกค้าก็อ๋ออ๋อ say yes ตอบโอเคไป แล้วก็ปิดดีลไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากประชุม present งานเสร็จก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว น้องก็ยิ้มร่าเริงตามปกติของน้องนั่นแหละนะ ส่วนทางเพลงเรานี่หน้าตึงเปรี้ยเลย <laughs> หน้าไม่ตึงเปรี้ยตึงสัตว์ พวกเขาทั้งสองคนก็ลงลิฟต์มาจนถึงด้านล่างบริษัทแรกก็ว่าจะแยกกันตรงนี้นี่แหละ ก่อนจะแยกจากกันน้องก็ชวนเลยเนี่ย ไปทานข้าวด้วยกันไหมคะรุ่นพี่ครับพอดีว่าจะไปร้านอาหารแถวเนี้ยไปด้วยกันไหมพระเอกเราก็ทำมาดเข้มหยิบมือถือขึ้นมาดูนาฬิกาหน่อยสาวสวยแบบนี้มันก็ต้องแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยสักหน่อยก็แล้วกันนะไม่แอ๊กนี่ไง ดูเท่ดี หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าเครื่องคิดเลข บอกดูโทรศัพท์บอกดูนาฬิกาไอ้เหี้ยกูรู้สูตรมึง <laughs> กูก็เป็นทำทรงคุยแชทกับเพื่อนแต่แม่งกดเครื่องคิดเลขบับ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 มีฟังเสียงด้วยไอ้เหี้ย <laughs> กูโคตรฮาเลย หลังจากที่มันดูอะไรเสร็จแล้ว มันก็ตอบไป ว่าไม่ <laughs> เฮ้ย มึงปฏิเสธได้ยังไงเนี่ยเพื่อน ใช่แล้วนะ เขามีงานที่จะต้องทำ เขาเนี่ยรักงานจริงๆ ใช่แล้วเขาต้องไปทำงานแล้ว หัวหน้าสั่งงานมาอีกได้ไอ้เหี้ยนั่นแม่งจ้างกู2,000แม่งให้กูทำงาน50 ล้านพ่อมึงตาย <laughs> น้องก็ว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าน้องก็จะช่วยนะ น้องก็จะช่วยทำงานด้วย พวกเขาทั้งสองคนก็ ไม่ได้กลับบ้านไอ้เหี้ยกลับมาทำงานเหมือนเดิม ทำงาน24 ชั่วโมงโคยพ่อมึงตาจ้างกู2,000ให้กูทำงาน50 ล้านไอ้เหี้ยน้องก็ว่าจะมาช่วยงานด้วยเนาะ น้องก็เปิดประตูให้ โดยใช้เมลอนของน้องนี่แหละเปิดประตูให้ไม่ใช้เป็นประโยชน์จริงๆไอ้เหี้ย <laughs> ว้าว พี่คำรูปปากแล้ว เปิดหน่อยครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ โดยพวกเขาทั้งสองคนก็มาทำงานแก้งานที่หัวหน้าแม่งส่งมาอีกแล้ว <laughs> แม่ขยันส่งมายิบหาย ทั้งสองคนก็มาทำงานแก้งานกันจนดึกจนดื่น น้องที่ทำงานไปทำงานมาก็พบว่าคอมของน้องนี่มีบั๊กนะ ตารางงานของน้องเนี่ยมันเลื่อนเอง นึกว่าคอมพัง เลยบอกให้ทางพระเอกเรามาดูให้หน่อยมาดูให้หน่อย คอมพังนะเนี่ยนะ โอ้คอมพังได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช้มาตั้ง5 ปีไม่พังมาพังตอนเนี้ย <laughs> พระเอกเราก็มาดูนะ ดูไปดูมา เอ๊ะ แป้งแป้งนะเนี่ยนะ มันก็มองนะ เอ๊ะ กูรู้สาเหตุแล้วทำไมคอมพัง แล้วนมมึงทับคีย์บอร์ดอยู่นี่อีเหี้ย <laughs> โอ้ยนมมึงทับคีย์บอร์ดอยู่ไหนเอ้ย เอาออกก่อนมันใหญ่เกินเฮ้ยเอ้ยและแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็แก้งานที่หัวหน้าสั่งมาจนเสร็จเรียบร้อย และในเช้าวันนี้เองพวกเขาก็เดินทางขึ้นรถไฟกลับบ้าน ทั้งสองคนก็หลับพิงกันนะเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอ้ย <laughs> หวาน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 มาก